ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แมตช์สุดท้ายแน่นอน ผมเชื่อว่าอย่างนั้น วายปาร์ค
กับแบบไวปาครับ
มันจะมีอีก 2แมตช์ เป็นอย่างต่ำ
แบบไวปาครับตอนนี้เราอยู่กับ yoe Flash Wolves แล้วก็ Steel Knight ตามเคยครับ
ผมเชื่อว่าไม่ใช่สุดท้ายนี่ ผมไม่อยากให้
นี่
Steel Knight ตกเลยผมชอบโลโก้เขาเท่ดีนั่นแหละ
แค่นี้
ทีมโลโก้สวย
โอเคฮะตอนนี้ yoe Flash Wolves ครับขึ้นมาอยู่ข้างด้านล่างนะค่อยๆกระดึบกระดึบขึ้นมาครับ line up ก็มี MX 50 100ครับ T69 ครับ T3 T69 ฮะ T3 ไอ TM32 2คันแล้วก็เป็นแรมฮะ แล้วก็ T1 ครับส่วนทางฝั่งของ Steel Knight เป็น T110 ครับ IS 3 2คันนะแล้วก็อะไรอ่ะ T32 แล้วก็เป็นแรมเช่นกันครับ
ครับ ใช่จบแล้วคงหมดแล้วนะ คิดว่า UADS คงจะไปแล้วล่ะบินไปแล้ว นะฮะ ประจำนะหลายทีละผมเห็นโลโก้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ2ครั้งไงนะที่ UADS เขามีโปรแกรมแข่งแล้วก็
ไม่แข่ง
เหมือนว่าไม่ได้แข่งครั้งที่แล้วก็เหมือนกัน
ครับ
นะก็มาดูการฉากนี้อีกแล้วนะครับที่มันเป็นรางรถไฟที่เป็นเส้นตรง
ครับ
เส้นหนึ่ง นะ
บนเส้นตรงอีก <laughs> โอเคโอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่า URD ฮะมาไวมากครับขึ้นมาจ่อตรงรางรถไฟหน้าฐานของ Steel Knight เลยนะ Steel Knight ไม่ต้องขยับเขยื้อนไปไหนแล้วโอ้โหยิงแลกกันไปฮะแต่ยังไม่มีใครพัง
ครับ
ภาพของ Steel Knight นี่ก็คือเป็นสเกลนะทางด้านซ้ายขวามือครับค่อยๆกระดึกกระดึกมานะแต่ว่าทางฝั่งของ yoe Flash Wolves ก็เตรียมรับมือเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โห
โอ้แล้วน่าโดนอีกเม็ดหนึ่งแล้วครับเต็มเต็มเลยฮะ ยังไม่ตายนะแค่ โดนเฉียวๆถัก ถังยังแล่นไหวอยู่ยังถึกอยู่ครับ โอ้แล้วนี่ครับดูวิ่งหนึ่งทีที่นะครับโดนยิงแล้วเนี่ยกำลังซ่อมตีนะครับอยู่ครับ แต่ก็ยังไม่ตายแล้วก็ทางด้านของ Steel Knight วิ่งมา3คันครับ
4-5 ค่ะ
แล้วก็โดนข้างบนไปก่อน1คันแล้วตอนนี้ข้ามมาแล้ว2คันนะอีก3คันยังเหลืออยู่แต่ว่าทางด้านของ yoe Flash Wolves เนี่ยด้านขวาครับนะมีรถถังไปแล้ว2คันนะครับแล้วนี่ฮะลีดเดทของแรมนะฮะเดี๋ยวดูครับ ถ้าเต็มหัวนี่700 up นะครับแรงมากปืนนะขอบอก แล้วเข้ามาตรงนี้ขอก่อน1คันแล้วก็ เอาหน้าหันหน้าตู้มาอยู่แบบนี้ไม่ดีนะครับเพราะว่าไม่มีที่กำบังนะแล้วก็สาดกระสุนมาเป็นทางด้านของ yoe Flash Wolves ครับที่ เอาเสมอกันแล้วครับนั่นก็จะบอกว่าเก็บไปก่อนแต่ตายคู่เลยจังหวะตะกี้ฮะ
อุ้ย
แล้วก็อีก1คันแล้วเอาแล้วไงครับผมว่ามีเกมที่4แน่ๆฮะ และตรงนี้ครับ E3 กับ AMX ครับ E3 ไล่ยิงตูด AMX อยู่ AMX พยายามวิ่งหนีนะเพราะว่า reload ลูกอยู่ประมาณ47วินาทีครับต้องวิ่งหนีให้ได้47วินาทีแล้วเขาจะมีลูกมา6ลูกครับแล้วเขาจะหันมาซัดได้นะ แล้วตรงนี้ครับ E3 พยายามจะไล่อยู่แต่ไล่ไม่ทันนะ AMX มันเร็วกว่านะครับรถถังฝรั่งเศสมันเร็วกว่าเยอะครับเอาแล้วก็ยิงตายไปจนได้ครับแล้วตอนนี้เหลือ2-2แล้วนะครับผมนะ
เอา ที่
แล้วเป็นทีหนึ่งครับแล้วก็ yoe Flash Wolves กำลังจะแพ้ครับ นี่ฮะเอาแล้วไงบอกแล้วว่า มันไม่ใช่เกมสุดท้ายแน่ๆครับเกมนี้นะ
โอ้แล้วอีก40วิ49 วิ
ต้องดูว่าอี3จะกลับมากันทันไหมใช่อี3ไหมโอ้อี3ช้าครับ ไม่แน่นะอาจจะไม่ทันโอ้แต่เจอยิงระยะไกลแบบนี้ไปแล้ว1คัน แล้วก็เหลือคันเดียวฮะ
ก็ไม่น่ารอดนะอย่างนี้ฮะ
คันเดียวแคมป์อยู่แบบนี้นะไม่น่าจะรอดครับเวลาแคปนานมากเพราะมันเป็น tier 1ไง นี่ฮะ clan IAF ครับ clan เดียวกันด้วยฮะเพื่อนกันคันนี้ แล้วก็โดนไปเลย
อะไรวะ
3-1 ครับ Steel Knight ฮะ เอาแล้วไงผมบอกแล้วมันไม่ใช่เกมสุดท้ายหรอก
แย่มาก
มันให้กับ 2-0 แล้วเดี๋ยวก็ 2-1 แล้วก็ 2-2 แล้วก็ค่อยแพ้
แย่มาก
3-2 มันเป็นสูตรครับ
แย่มาก โอเคฮะอะไรยังไม่จบครับ
เป็นสูตรสำเร็จสูตรรักนักศึกษาครับ
ครับผมเดี๋ยวต้องรอครับเกมที่4ฮะต้องมาดูครับว่าทาง Steel Knight ฮะจะสามารถตีคะแนนขึ้นมาเสมอได้หรือเปล่านะแล้วก็ต่อกันเกมที่5ครับ
ถูกต้องฮะ เส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง
บนเส้นตรงอีเส้นหนึ่ง
เอาสองเส้นมารวมกัน กลายเป็นสองมุมฉาก
<laughs>
นะ นี่ครับพี่เอ็นที่อยู่กับพี่อะไรนะ
ฟิลิปเป้
ฟิลิปเป้ โฉครับคือโจโฉกับกวนอูคือทายาทแห่งสามก๊กนะฮะนี่ฮะ แต่พี่เขาไม่น่าแดงนะ
มีคนอะไรหน้าดำ
ต้องแดงสีชาตินะนี่ฮะ